สวัสดีครับ จากร้าน Nilyn baby Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถเข็นรุ่นกลางนะครับ เป็นรุ่นกลางของทางร้าน Nilyn baby Shop นะครับ รถเข็นรุ่นนี้ก็มีลูกค้าถามกันมาเยอะว่า ใช้ยังไงเข็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานวิธีการพับเก็บก็คือ หมุนปลอกตัวนี้ออกก่อนครับ แล้วบีบ คลิปล็อกตัวนี้ ตัวนี้จะสามารถปรับสั้นปรับยาวของด้ามได้นะครับสองระดับ แล้วก็ดันลงให้สุด จะมีด้ามตรงนี้ครับ ให้บีบ แล้วพับรถได้เลย แล้วก็ยกไปใส่ท้ายรถได้เลยครับ แค่นี้เอง หนัก สี่กิโลครับ กางออกนะครับ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ถ้าต้องให้ตัวนี้ล็อกก่อนนะครับ ไม่งั้น เบาะจะเอนไปด้านหน้า จะทำให้อันตรายต่อน้องนะครับ ต้องให้เข้าล็อก แล้วก็ดึงด้ามจับขึ้นมาครับ ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สอง แล้วก็ล็อกหมุนล็อกให้แน่นครับ แค่นี้เองครับ ถ้าเกิดตัวน้องเป็นคนตัวใหญ่ สามารถเอานวมตรงนี้ออกได้ จะกลายเป็นรถเข็น แต่ถ้าน้องตัวเล็กๆ กลัวอันตรายก็ใส่เข้ามาอย่างนี้ครับ ท้ายรถมี เบรก เบรกล็อกล้อนะครับ ล็อก รถจะเข็นไม่ไป ปลดล็อก มีโช้คคอยรับน้ำหนัก รับน้ำหนักได้ห้าสิบกิโลนะครับ รุ่นนี้ พักเท้าสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อาจจะต้องคลายน็อตสักหน่อยนะครับ ล้อหน้ามีไฟ เข็นกลางคืนสวยมากครับ ครับผม หากสนใจสั่งซื้อ inbox มาทางเพจ Nilyn baby Shop ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ